วิธีต้มชาอินเดียมาซาล่าจายค่ะ ส่วนผสมก็จะมีมาซาล่าจาย นมจืด น้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลค่ะ เริ่มแรกเราก็จะใส่น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร หรือ หนึ่ง แก้วลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาล หนึ่ง ช้อนชา สามารถเติมความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายค่ะ เร่งไฟนิดนึงค่ะ ปอน่าจะเปิดไฟอ่อนไป พอน้ำตาลละลายก็ใส่มาซาล่าจายได้เลยค่ะ ปอใช้ของ Fine August กล่องสีฟ้าขนาด สองร้อยมิลลิลิตร สองช้อนชาสำหรับ สอง แก้ว สมุนไพรแน่นๆ หอมๆ แบบนี้เลย ใครชอบชาเข้มๆ ก็ใส่เพิ่มได้ตามใจชอบเลย กล่องนี้ต้มได้ สามสิบถึงสี่สิบ แก้วเลยนะคะ เยอะมากๆ รอน้ำเดือดประมาณ หนึ่ง นาที เติมนมจืด สองร้อยมิลลิลิตร ยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ต้มให้เดือดต่อประมาณ สาม นาที การยกชาขึ้นแบบนี้เป็นการเปิดกลิ่นเครื่องเทศของชาอินเดียนั่นเองค่ะ ผ่านไปประมาณ สาม นาที ชาของเราก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆ จากนั้นปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำแก้วที่เตรียมไว้มากรองชาได้เลย สูตรนี้สำหรับ สอง แก้วนะคะ ชาหอมมาก ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ถึง ห้า นาที ก็ได้ดื่มชาอินเดียมาซาล่าจายแล้ว รสชาติละมุนมาก หอมนมหอมสมุนไพรแบบละมุนละมุนค่ะ ให้สัมผัสที่ผ่อนคลายคือดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆค่ะ ไปหามาดื่มกันนะคะ